อนุโมทนา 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 ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย สุภาพสตรีคนหนึ่ง เป็นนักสู้ ประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงาน พออายุมากขึ้นมากขึ้น อาจจะเป็นโรคเป็นภัยบ้าง เป็นหอบหืดบ้าง ไปไหนไปคนเดียวขับรถไป ใครเห็นตกใจ อ้าวคุณป้า คุณป้าเป็นโรคหอบหืด ขึ้นบันไดกว่าจะถึงกว่าจะมีที่นั่งหอบหืด เอาเครื่องหายใจมา ออกซิเจนมาใส่ แต่ตั้งใจอยากได้บุญจริงๆ ไปสวด เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ วัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านก็อุตส่าห์ไปนะ ไปเป็นเจ้าภาพพระวิสุทธิวงศาจารย์ วัดปากน้ำท่านก็อุตส่าห์ไป แต่เหน็ดเหนื่อยมากเลย ใจเด็ด สุดยอด ของสุภาพสตรี อุตส่าห์ทำ ไม่ว่าจะเป็นเศษ เครื่องมือเครื่องใช้ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวเรื่อง กล่องสบู่หรืออะไรต่างๆ ก็ไปรีด และมาทำเป็นดอกไม้ เพื่อที่ถวายพระเถรานุเถระวัดต่างๆ เอาไว้ประดับ พระอุโบสถบ้าง เอาไว้ประดับพระพุทธรูปบ้าง อาตมาก็มีหน้าที่ไปแจก ตามวัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัดที่จังหวัดนครราชสีมาก็ดี ไม่ว่าจะเป็นวัดที่จังหวัด หนองคายจังหวัดเลยก็ดี เอาดอกไม้ที่ป้าทำด้วยความประณีตบรรจงเอาไปแจกต่างๆ แต่ป้าพรรณรายเป็นนักสู้ของชีวิต หายาก รักลูก รักหลาน รักลูกทุกคนทุกคน เลยไปถึงรักหลาน และรักบุญ อยู่ในสถานที่ ห่างไกล มีที่นู้นจังหวัดเชียงรายท่านก็มี จังหวัดเชียงใหม่ก็มี หลายหลายที่ หลายเดือนก็ไปเก็บ ไม่ว่าจะเป็น มะม่วงก็ดี ลำไยก็ดี เอามาถวายพระเถรานุเถระ ลำไยของโยมนะ ไม่มีสารใดๆ ทั้งสิ้น โยมฝากเทวดา ฝากเทวดาเอาไว้ดูแล ไม่ได้พ่นสารใดๆเลยอาศัยน้ำ อาศัยเทวดาอาศัยฝนตกเท่านั้น อาจจะลูกไม่สวยเหมือนคนอื่นนะ อาจจะไม่หวาน อะไรมากนะแต่มันมีลักษณะอย่างคือว่าเป็นรสธรรมชาติดังกล่าว วันนี้ ระลึกถึงผู้หญิงคนนี้ นักสู้ ระลึกถึงผู้หญิงคนนี้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ระลึกถึงผู้หญิงคนนี้ที่รักลูกรักหลาน แผ่เมตตาให้ท่านสุขกายสบายใจ เอหิจิตตังปิยังมะมะผู้คนไหลมานะชาลีติเอหิจิตตังปิยังมะมะเข้าของไหลมานะชาลีติเอหิจิตตังปิยังมะมะเงินทองไหลมานะชาลีติ